สองกระสอบบ่
วันนี้ได้แล้ววัดเตี้ย
ได้แล้ว
จักโตปู จักหาง
เลขสองตัวตัวสามก็คือ เลขติดศูนย์มีอยู่สองตัวเลข อันนี้ก็มีอยู่สองตัวเท่านี้ บ่หลายดอกบอกแล้ว เลขฝัน
เป็นเลขฝัน ฝันนี่เรามันแม่นนะ
โอ้คือฝันไม่แท้ว่ะ
คือฝันไว้แท้เตี้ย ปัญหาตองวด
ตั้งแต่งวดที่ผ่านไปว่านั่นหั่นอยากให้ฝันซ้ำกับบ่ฝันนี่อยากให้ฝันซ้ำกับบ่ฝันเลยเพราะว่ามันออกผ่านไปแล้วเด้มันยัง26ซ้ำเพราะมันบ่ฝันอย่างว่าแท้เลขตัวนี้มันจะออกอยู่มันยั่งอยู่
จ้า เบิ่งดู
เอ๊ะก็หลงปากเว้ากับพระเจ้า
เบิ่งของเจ้าดู
เว้ากับบักสีเอาไปมาบักสี
อ๋อคุณพรสนกว่าตามไผตายเรียบว่าซั่น
ถือมื้อนั้นได้มื้อนั้นมามื้อนั้นเลย มามื้อเลขออกเลยสี
ปูสวัสดีค่ะปูสวัสดีจ้า
เออสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ปาด เข้าบนล่างวัดที่ปู
เข้าบนล่างเนาะ
อัน พวกลูกมาตามนั่นปูให้แต่เลขฝัน26บาทนี้78ได้มาแต่จังไหนอีกบาทนี่ปู
78จะเลขเก่ง
เป็นเลขเก่ง เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
จ้า
บอก
อุ้ยอีหลีนี่เขาจังหวัดแล้วปู
โอ้ยกูก็จื้อว่าไรล่ะบอกที่จะได้เราว่า6 5 6งวด6งวดแล้วว่าจะ
26นี่เป็นเลขฝันนี่เนาะปูเนาะ
26มันเป็นเลขฝัน เป็นเอาฟังเอาฝันว่าย่าบอก
คุณอันดา
ย่าว่าเยอะ
ตามแล้วเลขรูดบ่ต้องตามแล้วเราเข้าบนล่างเด้อันดา เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัวนี้เลขฝันเล่านี่ล่ะเลขคุณตาฝันแม่น859นี่เป็นเลขทูบแม่นบ่ปูบาทนี้67นี่เป็นเลขบึ้งเนาะ บาทนี้ฝันนี่ปูฝันได้ตัวนี้เนี่ยจ้า26วงกลมของมองไว้เนี่ย นี่แม่นบ่ปูเบิ่งดู บาทนี้78มาได้สูบ่มาอีกว่าซั่นมื้อวันที่15แล้วว่า
26
แม่นบ่ปู
งาน
บาทนี้ มาตามอีกในมือหนึ่งเก็บหนึ่งปูผันฝันมาเก็บเห็ดปัว ปูเก็บเห็ดปัว78
ได้ทางเอาพี่น้อง
เฮ็ดปวกกัน78กันยังว่าอยู่
ได้ทางเอา
แต่ว่า
ปฏิถ้าจะเกตหก
ปูไปว่า76เด้ เจ็บเห็ด
ว่าตั้ง 76แกมันมีเลข3ตัวพุ่นเนาะ
เจ็บเห็ด76ปูวางสั่นเด้
เฮ็ดปวกปวกอยู่วะว่าจัง
ปวกหยวกปวกใหญ่ จ้าอันดาเดี๋ยวลองตามดู
วันปวกไงดิปวกไงเป็นเห็ดปวกตาบคุณดิ
อ่ะ เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกตับ <coughs> จ้ะลืมข่าว
งวดนี้ก็ โอ้ยก็ว่ามันเข้าแล้วเด้อเด็ก
มาไหนก็ปู
ฝันขาคืองวด79วะ
พันคืองวด
งวด79นั่น
บอก
2679แม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นโต
79 ก็ออกตรง26ก็ออกตรงบ้านนี้
อันนั้นเพิ่นบอกเป็นโตเพิ่นบอกโลด อันนี้บ่บอกจำเป็นเลขปัญหาตีเอาแต่ว่ามันบ่หลายมันตีง่ายๆ
มึงดู เป็นอีหยังโทรศัพท์นั่นน่ะ
ใครออกบ่
กระท่ายนั่นล่ะนี่นี่แหม มันเข้าหน้าปกติบ่ได้เลยนี่มันเป็นอีหยัง โทรศัพท์ฮ้อนหลายพี่น้องขออภัยหลายๆ
ตีฝันดูอ่ะนี่แก้ฝันดูฝันว่าจังได
ตาฟันมาได้ตา
บ่ที่บ่ฝันที่จะฮู้เลขของเขาออกเนาะ จังได๋เลยฝันต่อเลย
คือฝันไว้แถบัดติปู
เอ้า จังได๋คือฝันโอ้ยเฉพาะงวดก่อนนี่จักฝันบ่ได้ก็บ่ฝันบ่แท้บ่ได้แท้เลขมันค้างอยู่ตัวนึงว่าซั่นแหม แต่พ่อมันบ่ฝันบัดท่าอันบอกเขาเจ้าแล้ว มันก็เลยออกเลขออกกันก็เลยเข้า บาดนี้ มาฝันนี่ ฝันมื้อคืนวานนี่ดิ
จ้า
ตีไว้อยู่นี่ตีคาดไว้นำนะ มันมีอยู่แต่ว่าตัวเน้นมันมีอยู่อัน92
ค่ะ
96 97ตีไว้อยู่นั่น
เว้าดีเป็นสีแจ้ปากเด้อจ้าพี่น้อง
มีเลขสามตัวแต่ว่าที่แน่นี่คือมั่นใจแหละคือ92กับ96
พูดดีๆ ค่ะ
ย่านมันเป็น97ก็เลยตี97ไว้เพราะว่า ปู่นั่น มาหามาสิพาไปใช้เบ็ดจังนี้ เบ็ดเพิ่นก็ถือมาก็เบิ่งเบ็ดนำเพิ่นอยู่ มือเพิ่น ผูกมาตันจนแล้วเบ็ดบ่หลายหลังดิ เบ็ดน้อยๆหลังพาไปใช้เบ็ดพะนะ เอ้า ไปใช้เบ็ดในเบ็ดขึ้นหน่อยแต่ว่าจังแม่ แต่ว่าก็ไปนำเพิ่นบาดนี่ แต่ว่าหาบ่ทันน่ะใช้เบ็ดดิ
ค่ะ
หังได้กินแล้ว เอ้า เบ็ดมันใส่ก็มีปิ้งปลาแล้วว่าจังแม่ มันคือเป็นจังไดคือเป็นจังซี่นี่บ่วางซั่นก็ ว่าโตก็ได้กินอยู่นำเพิ่นอยู่ โตก็กินคือกันบ่วางซั่นว่ากินก็มันแม่นหูเมีย หูเมียก็บัดนี้ก็นอนก็บ่หลับ เฮ้ยปู่บอกเลขต่องวดไว้แล้วว่าบางจังนึงหั่นอยากฝันก็บ่ฝันว่าซั่นบัดนี้เลขออกปั๊บจังได๋คือฝันแล้วว่าซั่นแหมปล่อยเลข26ออกไปอ่ะ บัดนี้ล่ะ ฝันปั๊บโลด จังได๋ก็แม่น92ว่าซั่นแหม เบิ่งกูจะไปเอาไม้เบิ่ง กูเฮ็ดไว้ <coughs> กันไว้มันหลายตัวอยู่
จ้า
แต่ว่าที่แน่ๆกูคิดว่ามัน 92
ให้จังๆคืองวดของพานมาเด้อปู่เด้อ จ้าไปปู่ไปเอามาให้เบิ่งแหน่
อยู่ไว้ใช้เนาะเลย
ค่ะ
หาเห็นบ่น้อบาดนี้เนาะ
<laughs> ที่เพิ่นถามคือได้จนได้เอาเงินไปฝากซั่นดอก
โอ้
จ้า
โอ้ยบ่ได้หลายก็พอได้ใช้นะ
จ้า
อืม
ก็สิได้ใช้โดนเติบอยู่หรอก
โอ้สิได้ใส่โดนเติบอยู่ว่าซั่น
นี่ทองเท่านึงมันบ่เปลี่ยนเงินเด้อ
ค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็เล่าก็เว้าอีหลีเว้าเรื่องจริง
<laughs>
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ซื้อตามกำลังตามเงินผู้เฒ่าละ
มันบ่ได้หลายดอก
บัดนี้ผู้ถูกนำก็เอามาให้
ได้ เขาเจ้าถือเขาเจ้าขอมาให้ก็ได้หา
เขาเจ้าถือน้ำเขาเจ้าเลยเอามาให้
ได้ 6,000 7,000 นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
ผู้เฒ่าก็บ่ได้ใช้เงินว่าซั่นว่าเลยเอาไปฝาก
เว้าความซื่อๆโลด 6,000 7,000 นี่ล่ะ แล้วก็ ซุ่มออมทยอยเอามาได้เทื่อละ500นี่ก็ได้ก็จะได้ 7,000 กว่าหั่นล่ะ
โอ้หลายเติบตัวตาล
โอ้ได้เอาไปฝากว่าติปู่
ฮะ
เลยเอาไปฝาก
บ่ฝากแล้ว
อืม
แน่คือว่าจนได้เอาไปฝากซั่น
ว่าซื่อๆนั่นมันบอกตลก
<laughs>
โอ้จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ไปยิงเงินทำไมไปสิกล้าเอาไปฝากเนาะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเด้อ
ผู้นั้นขอผู้นี้ขอมันกับหมดตัวหลาน
<laughs>
นี่ที่กูเขียนไว้ มันมีเลขอยู่4
ใส่ปู
5ตัวเนี่ยแต่ว่าเลขจุดศูนย์กูก็กันไว้ เลขเป่ากูก็เฮ็ดไว้ เลขติดศูนย์ก็มีอยู่4ตัวกับ5ตัว6ตัวกับเลขกันนั่นอ่านเบิ่งสักก่อน
อันนี้เป็นเลขหยังกับปู
นี่ล่ะเลขฝันมึงยังไงบ่ให้ฟังนะ
เลขฝัน เอาปูคือว่าสองตัวคือหลายแต่บัดนี้
เอากูเฮ็ดไว้หลายอยู่กูก็ยังเว้าอยู่
บ่
แต่ว่าตัวนี้มันกูตีเอา92กับ 96
โอ้
เท่านั้น
ขั้นเพชรมันกล้องของน้องอยู่ที่เพิ่นถือน่ะกูย่านเป็น
โอ้ ค่ะ
6อันมันบ่เป็น6ก็เป็น7กูก็เลยเฮ็ด97ไว้นำมันเป็นตัวกัน
อืม
อันคือเลขติดศูนย์ล่ะก็มี4ตัว
ค่ะ
ตัวก็เฮ็ด40กับ20แล้วมันก็เป็นตัวกัน
อืม
อืม
เลขเป่าก็มีเท่านั้น2ตัวหั่นน่ะ
ค่ะ
เขียนบัด
เขียนบาทนี่พี่น้อง ตัวเด่นตัวใดก็ปู
เรียน92เอาไว้
92กับ
92กับ96
จ้า92กับ96
กูก็ยัง บ่มากูติ๊กไว้
ติ๊กไว้95น้ำนี่ปู
บ่
จ้า
ก็สิแม่นทันแล้ว เอามัดละเลข4ตัวนึงเนาะ มันจะบอกให้ได้บ่มันเดินไปตัวเดียวบ่ได้ที่วงเลขฝันบ่คือเพิ่นบอกพวกนึงหั่นดิ
ค่ะ
อันเพิ่นบอกพวกนึงก็เดินไป2ตัวเท่านั้นแล้ว บาดนี้มันก็มาออกน้ำก้นเลย26มันก็ออกไป79ก้อนเด้
26มาออกตรงอีกที่
<laughs> สิให้กูเอาซื้อจังได๋อีก
สิจับมือซื้อพุ่นบ่ติปู
เลขทูปมันบ่เข้าดอกมันเข้า8ตัวเดียว
ค่ะ
มันเข้าเลขเก่งติด8นะ
99ก็มีบ่ปู่โอ้ยจะแม่นเดียนดูเนาะ สามตัวก็มีบ่ปู่
เอ้ามีตัวกูว่ากูเขียนไว้หั่นบ่แม่นบ่
สามตัว992
กูว่าจะเฮ็ด299นั่นล่ะกูเพิ่นหลงกูก็เลยเอาเลยตัดเอาเขาว่า
จ้า โอ้เลขฝันคือ แปลไปหลายเนาะปู่เนาะ
โอ้ยเลขความมันยากกันนะว่า
ค่ะ
มันเป็นตกกันน้ำเฮาก็บ่มั่นใจเฮาก็บ่คักเฮาก็กันไว้ซั่น
ติดศูนย์บ่ว่านี่ปู่
เออ
ติดศูนย์มี90 50
ศูนย์เนี่ยมันหลายอยู่ดิ
50 20 60
บ้านนี้ไปเบิ่งเลขล็อก เลขล็อกมันมีอยู่40กับ20
กันบ่บานี่กัน40กับ20บ่ปู่
กันดิเห็น
โอ้
อยู่ล็อกมันมีเด้ มันหลายกับบ่เชื่อเบิ่งเจ๊ๆก็ได้ ซุมพวกเบิ่งก็ได้
เป่าอีกบ่บานี่กันเป่าอีกบ่บานี่
เพราะว่า
เอาบ่ปู่ เอาบ่
ว่าเอารถเลขเป่ามันบ่แน่เด้อ
เอารถเนาะ
เอาไล่ไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิซื้อเพิ่นก็ซื้อเพิ่นบ่ซื้อก็ แล้วไปจ้ะเนาะ ผมบอกด้วยความซื่อไปให้เบิ่งซื่อๆ
จ้า
สิซื้อบ่ซื้อก็ บ่ได้บังคับติล่ะ
เด่นตัวใดบาดนี้ปู่
ว่าเพิ่นเลขกันนี่มันก็เด่น9 92
92
กับ96
96
นะ97แต่เป็นตัวรองกับ95นะ
จ้า
บ้านนี้เลขติดศูนย์ก็นี่หลายเด่นอยู่นี่ละมี4ตัวนี่ละ อัน2ตัวอยู่พุ่น20กับ40เป็นกัน
ค่ะ
บ่มักก็บ่ซื้อเห็นซุ่มมัน ติดศูนย์ว่ามัน4ตัวน่ะแม่นบ่
แม่นจ้ามี90 50 20 60ติดศูนย์นี่ปูมักตัวใดเด่นตัวใดจ้า
อันนั้นซุ่มมันติดศูนย์นี่ติ
จ้า
ห้วยก็เด่นไป ก็คิดว่ามันสิเป็น50กับอัน60น่ะย่นมี6บ่
มีค่ะ
เออน่ะ
โอ้
เลขเป๋านี่ เด่น55พุ่นละหลาย
ค่ะ
<laughs> เลขเป๋าเนี่ยเด่น55เด้อหลาย
มักหาบ่ตา
22เนี่ยบ่ปานใด มัก55เป็นอะไร
บ่ธรรมดาคุณตาถูกจนได้เอาเงินไปฝาก พี่น้อง เข้าบนล่างงวดบางพานมากนะ
แตกบนแตกล่าง งวดก้อนประหัน79เม็ดเดียว
79เม็ดเดียวเนาะตรงๆเลย
ถูกทั่วประเทศ
คนถูกน้ำเก่ามาให้ติปูเอาปูเบิ่งดูปูบาดนี่
เขาก็ถือมันก็เจ้าเขามาให้ใช้อยู่
โอ้แต่ฝันกระนากระดาษนึงแล้ว ยังบ่ทันเก่งดินี่
แม่นได้หรอก เลขสามตัวนี่จะซื้อก็ซื้อ
ค่ะ
คันมันบ่ร่องกัน50
โอ้จ้าจ้าย่ามเลขไก่ออกลงให้เบิ่งอีกแน่ติ
กับ 90 60 เนี่ยมันก็ นี่ละ มันก็จะ มันเลขอันนี้คันมันบ่มาเป่า คันบ่เป่า55กับ22มันก็สิเป่า99เด้เลข
อืม
มันสิเป่า คันซื้อเลขสามตัวมันสิเป่าทั้งหน้าหรือทั้งหลังก็บ่แน่เด้อนะเด้อ
โอ้ ตาเว้าคอยยับไปอีกดู
นี่
ครับบ่ได้แล้ว
เตียงกับ
ตกแล้วเด้อ
สั้น ยุกกอกแกลกกอกแกลกอยู่
1 2 3 4 5
เอาเจ้าลงไปตั้งข้างล่าง ไปลงข้างล่างเลย
6เอาเขาเจ้าก็อยากได้ต่อก็คุย
จ้า อืม
เขาเจ้า
คนมาใหายจากคนแล้ว คนถือเลขน้ำ
แล้วมาให้หมดทุกคนแล้วล่ะ ซุ่มมาเอามันบ่หลายคนนี่มี
จ้า
4-5 คนนึงเนาะ ก็เจ้าก็ให้ผู้ละพัน
ให้ผู้รับ
มันบ่เด่นปานใดงวดนี้งวดบางหัน
งวด79น่ะมันค่อยจัง เอาปูโชว์ตัวเลขเลยค่ะ แอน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 ปูแอนไปทางเอือกปูเลย นี่มันแบนจังสิแม่ปู ให้มันแบนจังสิ
โอ้
เออนั่นละ
ปานนั่นบ่
จ้าปานนั่นแล้ว FC ค่อยสิเห็น
พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อครับเด้อแคปหน้าจอเลย
นี่ต่องวดเด้อในฟังอีกสักคนเด้อ อันนี้มันเป็นต่องวด
ค่ะ
กันคือบ่ฝันไปหน้ามาหลังก็คือแมน
เด่นตัวใดก็ปู
เต้น92 96
ค่ะ
95กับ97นี่เป็นตัวร่องกันไว้
ค่ะ
เลขเป่านี่ เด่น55 22นั่น มันก็กันไว้เฉยๆนี่ละ
จ้า
นี่เลข50ติดศูนย์มาเนี่ย50 60เท่านั้นละคำมันบ่70
ติดศูนย์เด่น50กับ60ถ้าเป่าสิมานะ
โอ้ แต่ว่ามันคนซื้อ
55 เด่น
70หลายชนิดมันบ่ออกมันจะมาออกน้ำก้นซะบ่งวดนี่
ค่ะ
โอ้ยมันก็เจ้าแว่มากเลยก็เจ้าเล่น70หลาย
อันนี้คุณตาฝันตองงวด
อันนี้ฝันต้องวด
ฝันว่าอันยังกอดใจเบียด ปฏิปัว
นี่ล่ะเห็นบ่เบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
เห็นอยู่ตา
เห็น
เอียงมาทางนี้จักหน่อยนะทางพี่บ่คักเอียงมาพี่
พี่บอก
พี่ทางพี่
ฮะ
เออว่าหั่นละเดี๋ยวให้เพิ่นแคปหน้าจอ
<laughs> พวกแงกกล้องนำแน่เนาะ แต่จะให้กูถือกระดาษมันก็วิดทั้งหนึ่งเนาะ เอ๊ะบ่เห็นซ้ำ
เห็นมีตา
เจ้
ไปแล้วเบียดเมิดก่อน เอาแคปหน้าจอค่ะ ตาฝันแม่นนะคะงวดวังพานเข่าบนล่างถูกจนได้เอาเงินไปฝาก ก็เลยถามตาว่า ได้ไปฝากหลายปานใดเว้ยได้ใส่รถไปหมดแล้วว่าซั่น <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็เว้าม่วนเว้านั่นกันเนาะแต่ว่าก็ได้อีหลีได้แท้แน่นอนนะคะ <coughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าใช้เงินบ่หลายก็บ่ได้ใช้เงินเนาะก็บ่อยากเก็บเงินไว้นำเจ้าของ
ผู้นั้นถือกแน่ผู้นี้ให้แน่ก็บ่ได้หลายดอกก็บ่ได้ใช้
จ้า เจ้าของถือกแน่ มีผู้ถือกนำแล้วเพิ่นมาให้นำแน่แม่นบ่
ผู้ถือกน้อยก็เจ้าก็ให้น้อยผู้ถือกหลายก็เจ้าก็ให้ก็บ่เกินพันดอก
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะ ผู้ถือกน้อยก็เจ้าก็ให้300 400 500ปนกันไปนะ
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะ รวมแล้วก็จะพอได้ใช้ซื้อแนวอยากแนวกิน ซื้อแนวใส่บาตรให้พระ ให้สงฆ์เพิ่นมาบิณฑบาตยามมื้อเช้าหั่นล่ะ อันเว้าพระนั้นก็เว้าม่วนเว้าพะโดไปซื่อ
จ้า เอาแคปเด้อจ้า
ว่า อาจจะเว้าไปทั่วหลาย ตายเนี่ยเพิ่นสิว่าโอ้บ่ทันอยากตายปานใด <laughs> คนแห่งตายอยู่บ้านนี่
ค่ะ
สองมื้อแล้ว สองคนแล้ว เห็นบ่ล่ะเบิ่งคักเด้อผู้บ่ทันได้เบิ่งก็เบิ่ง
แม่นจ้ะ
แคปหน้าจอนะ
มักก็
แม่นจ้ะ
ครับเด้อพี่น้อง
ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเนาะโบ
เสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นผู้ฝันได้คาดว่ามันสิแม่นอยู่ล่ะเพราะว่ามัน บ่ฝันมาแล้วงวดวันหนึ่งหั่น
สัญญาณชัดบ่เนาะ
มันยั่งอยู่เด็ก มันมาออกหมด26นี่จังค่อยฝันวันนี้แหม เลขออกได้มือเดียวฝันโดดวันนี้
เลขออกทั้งสองนาที
โอ้บ่ชัด
ออกสองงวดต่อกันเนาะ2679นั่น
ค่ะ อันดาบอกว่าขันคุณตา
โอ้แม่นคัก
ฝันปีก้อนนี่ฝันอันแกเข้าติดตลอดมาเพิ่งหลุดช่วงพักนึงก็หลุดเนาะปูก็เริ่มมาเข้าอีกแล้วว่าสั่นอันดาว่านะ วันนี้ก็ อ่ะงวดนี้จ้าพี่น้องงวดวันที่1 เมษายน 2567 นะคะถือให้ได้ใส่สงกรานต์แน่เนาะปูเนาะ ให้พี่น้อง FC มันๆได้เงินใส่สงกรานต์
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่
กลับบ้านเนาะค่ะกลับบ้านจากต่างจังหวัด กลับ มาบ้านมาเล่นสงกรานต์ม่วนๆ เฮฮาปาร์ตี้ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้สูงอายุนะคะ ตามนี้ค่ะคุณตาฝันแม่น9296นะคะตัวเด่นเน้นหนัก ตัวกันตัวร่อง97เอา97คือเขียนหลายเที่ยแต่เนาะบาดนี่ค่อยกูรัก97สองเที่ยแหม
เพราะมันไล่ขายาหรือไหม
ก่อนกูเขียน
โอ้ยว่าสิเขียนบู
ก่อนกูเขียนทีเดียวว่าแม่นบ่คือมึงบอกเขียนสองเทื่อ
จ้า
โอ้ยมันก็แม่นแล้ว
โอ้ยห้องกะเล่งจ้าพี่น้อง97สองเที่ยเด้อเบิ่งดีๆแคปไป
เออ ว่ามันสิถือเข้าเก็ตได้ผู้สบาย
โอ้ยแม่นเลยผู้มันจับมือเขียนสุกใส่ให้มันเขียนดูๆสิว่าซะบุ
นี่เขียนตัวนี้ว่า นี่
จ้า
สิเขียนตัวไหนเขียนตัวนี้ว่าจัง
97สองเทื่อพุ่นเนาะ97 97อยู่นั่น มันนี่สามตัว ปูเบิ่งก็บ่เห็นว่ามันซ้ำกันบ่ปู
เนอะ บ่แล้ว
992นะคะติด0มี 90 50
บ่เห็นแล้วกูก็เบิ่งบ่ชัดปานใดเด้
20 60เด่นเน้นไป50กับ60เด้อส่วนตัวกันแล้วว่ากัน40กับ20ถ้าเป่ามา ให้เป่า55นะคะเป็นตัวเด่น มี55กับ22 22นี่เป็นตัวกันตัวรองแม่นบ่ปู
อืม
อ่ะกระดาษลงสะปูโดนแล้ว
อืม
เดี๋ยว AI เพิ่นสิจับได้เพิ่นสิเห็น โอ้ยโทรศัพท์บาทนี่พี่น้องเอ้ยระเบิดซะเนาะบาทนี่เนาะ คือมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้
น้อยหนึ่ง
อืม
อันผู้ที่เขานี่ยืนรอบกูนี่เพิ่นให้79
แม่นความละว่าอีหลี
บ้านมันเลยมาออก79ก่อนมันยังอยู่26เพิ่นจะให้เลขคนละโตนี่เนี่ยวะ
อืม
มันคือบ่ฝันมันสิบ่แม่นยังตัวนั้นอยู่บ่ว่าซั่น พอดีกูเว้าว่าแนวมันมากนะ ที่บ้านพ่อมันก็เขียนเอา บ้านโคกหยัง โคก
สำราญ
โคกสำราญก็เขียนเอา
ค่ะ
เท่าหนูนี่ บ่ฮู้จักเพราะว่าเท่าหนูบ่มา เท่าหนูนี่ถือมันถือ78เพราะว่าเลขเก่งเด้
ค่ะ
ได้เลขเก่งไปก่อนบ่มา มันไม่แต่บ้านโคกสำราญกับบ้านโพกกับบักเสียบักเสียเลขออกแล้วมันก็มาโลด มันได้งั้นแล้วมันก็เลยมา
โอ้ทิศสีถือคือเก่านะปูเนาะ
มาก็มาซื้อนั่นนี่ซื้อเขาก็กินนี่แหละก็ซื้อกระหอกเอาหำจ้อยโอซื้อกระแตเอาหำจ้อยสองตัว
ไปปล่อยบ่
สิไปลาบบ่
โอ้ยไปปล่อยจังไดเราหลกขน <laughs> ล้นไว้ในตู้เย็นพุ่นนี่ผู้ใหญ่แล้วก็ย่างไปเอาออกไม้เขาโลด ตัวละ60 บาท หลกขนไว้ย่างดีไปฮอดก็ไปปักเขาโลด
โอ้ยแบตเตอรี่สิหมดแล้วบาดนี้
ซุ่ม บ่กินดิ
เดี๋ยวรอ
มีผู้ถามมาเรียกลูกสาวตาเพ่ง
ใกล้ๆ
บอกเพิ่นแหน่
เรียกลูกสาวตาเพ่งบ่จ้า ลูกสาวตาเพ่งนั่นงวดวังพานมานั่นเราว่าเราบ่ได้นอนเราเลยบ่ได้ฝันเลยบ่ได้ตามให้ค่ะ
เพิ่นบ่ อืม
บาดนี้ในงวดนี้เดี๋ยวสิพาตามใหม่นะคะสิพาไปถาม
สิไปตาม ตาเพ่งไปตามพ่อเลย
พ่อเรา เพราะว่าถ้าเราฝันหรือว่าถ้าเราได้เราสิโทรมาบอกพ่อว่าซั่น
อืม
ตาเพ่งกับ บ้านบ่อยู่ไกลกันดอกค่ะอยู่บ้านนั้นฟากน้ำไป เดี๋ยวสิพาตาม เพราะว่าโทรไปเพิ่นก็บ่ค่อยได้รับเนาะเพิ่นเป็นแม่ค้า เพิ่นว่าเพิ่นนอนน้อย ลังมื้อไปเอาทุเรียนพุ่นน่ะ ทางอันใดทางภาคใต้พุ่นน่ะบ่
อืม
เพิ่นก็เลยบ่มีเวลาได้นอน แต่ว่าเบ้าไปตะมันตะมันถ้าฝัน แม่นปานจับว่างเนาะ ว่าปู่ คำชะโนดพุ่นน่ะไปบอก
งวดแรกได้500,000งวดสองได้300,000งวดที่สามได้ 150,000
ยาย บ้านโน่นผู้เที่ยวมาเป่าน้ำคุณ เราก็ว่าเราคักเราไปซื้อ
บ่
099มันนั่น เอาไปมาบ่มี บ่มี
ไอจีบอกว่าดวงบ่มีบ่มักเลข78ว่าซั่น
บ่มีเลย เราก็เป็นส่งพุ่นนี่
ว่า
ส่งเทียมพุ่นนี่
แม่นั่น
โอ้
มันเมียตะโกน
แม่ยังก็ซื้อเริ่มซื้อแล้ว
ซักเริ่มซื้อแล้ว
ก็ไปยิ่งยี่ปันเมียบักคมนี่แหละ
เอาตา
ว่าสุดท้ายเราก็ไข่เติบอยู่ที่ยายที่กระนั้นเป็นช่วง
เราแม่นอยู่
มันเป็นช่วงมันก็ขึ้นเป็นช่วง
อ่ะ
ว่าเพิ่นว่าโตดีเนี่ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ยจะแม่นเตียงเนาะกล้อง
จับหน้าจอได้ครับพี่น้องคุณตาฝันแม่น แต่หลายตัวอยู่
เลขหลายคลิปพอเลขกัน หลายตัว มันบ่เด็ดปานใดบ่เด็ดคืองวดเก่าเกียรติเนาะงวดนี้ก็ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้แต่เบิ่งเขาทุกงวดแล้วครับหลายงวดแล้ว6งวดเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะครับ